สวัสดีค่ะทุกท่าน ไป วันนี้ก็เราจะมาเปลี่ยนโซน เข้าป่าได้จ้าบ่หูว่าซิมี่บ่เดี๋ยวไปกันค่ะ <laughs> นู่นมีคนถือ ครุถือถังไปแล้วจ้ะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเนาะแต่เดี๋ยวไปดูกันในป่าได้จ้ะเด้อ มากับน้องสาว น้องสาวบอกว่าอยากได้เห็ดไปกิน แต่บ่กล้าเข้าป่าผู้เดียว ก็เลยได้มาเป็นหมู่เพิ่นจ้ะนี่ เดี๋ยวให้เพิ่นเก็บมื้อนี้ ให้เพิ่นเก็บด้วยจ้ะ มีเห็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูเงียบๆจัง มันบ่คือป่าทางนู่นเนาะ แต่ว่าเห็ดดำมันบ่มีบ่เนาะอยากได้เห็ดดำไหมพี่น้อง อยากได้เห็ดดำหลายหลาย เอาไปตากเนาะ โอ้ย ไปไปไป เดี๋ยวเวียนหัว เดี๋ยวไปย่างเบิ้งก่อนจ้ะ ไหนคะ มืดแล้วเนาะ หายากมากเลยจ้ะทุกท่านจ้ะ ไหนตัวทากกินหมดอะไรอ่ะ เจอเห็ดยัง เห็ดเหลืองบ่ เอาไปไม่ได้บ่ <laughs> บอกตัวทากกินหมดเลยพี่น้อง ว้ายดู เบิ้งตัวทากกินเบิด ตัวทากกินเบิดเลยจ้ะ ตัวทากอดอยากใส่ล่ะ เอาก็มีอยู่เนาะ พอมีอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ เอามันแก่หมดแล้วนี่
มันแก่แล้วเนี่ย
มันมีผู้ใดเก็บบอกพี่น้องจ้ะ
<laughs> ไม่เคยมีใครเข้ามาดูบ่หรือไงไม่รู้
น้องสาวเข้ามาไม่กล้าเข้ามาคนเดียวพี่น้องก็เลย มาพาเขาเดินเข้ามาเนาะนี่แหละสิ่งที่ว่า บางทีเจ้พา FC มาหรือน้องสาวมาเขาก็อยากเก็บเนาะอย่างเช่น เดี๋ยวกบนิดหนึ่งค่ะ น้องเขาลืมกลบพี่น้องจ้ะ เนาะ บางที สามีเจ้เขาก็ที่ FC ถามเยอะๆว่าทำไมเจ้ถึงไม่เก็บอุ้ยสามีเขาขอเก็บนะคะทุกท่าน ที่ว่าเจ้ไม่ค่อยได้เก็บถ้าใครได้ดูคลิปเยอะๆก็คือเขาแย่งเจ้เก็บตลอด นะคะนางฟินก็เลยโอ๊ย บ่เป็นยังดอกค่ะก็ให้เพื่อนเก็บไปเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับFC ทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเจ้อ่านทุกคอมเมนต์เลยจ้ะ อ่ะพี่น้อง ดอกสองดอกก็เอาเลยเด้อพี่น้องจ้า ไหนอยู่ไหนอะ ไหนเขาเห็นอยู่ไหน <laughs> โอ้ยเนาะไหนดู หล่อนก็ดีใจนะหล่อนไม่ได้เก็บเห็ดเลยทุกท่านจ้า ใส่เบิง
ดอกเดียว
ต้องดูข้างๆด้วยน้องมันต้องมีอ่ะข้างๆเนาะ
เนี่ยอันนี้มัน
คันมันออกจังสี่มันก็ต้องเปิดหญ้ามันเบิงเนาะ
หลบ
เดี๋ยวขอสิหาก่อน เพิ่นตาไล่เพิ่นบอกเพิ่นตาไล่ นี่ไง นี่น้องมาเก็บนี่เอาให้ขออนุญาตให้น้องสาวเก็บนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่
มันมี
นี่เด้ เพิ่นตาไล่เพิ่นบอก
มันมืดแล้วอ่ะ
โอ้นั่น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 เหยียบเหยียบเหยียบ
เนี่ย เหยียบเห็ด
โอ้ยขอโทษขอโพยจ้ะกีดการหลาย
โอ้มันอยู่ใต้
ใต้มดปิดด้วยนะจ๊ะปิดด้วย
มอสมันปิดได้แล้ว
ปิดด้วยจ้ะเดี๋ยว FC ดุ ขอบคุณ FC หลายๆจ้ะขอฝากน้องสาวไว้จะค้นนะจ๊ะ หน้าบ้านนอกบ้านหน้าจ้ะทั้งเจทั้งน้องสาวนี่แหละค่ะ ใส่ชีวิต ตามมีตามเกิดนี่แหละ <laughs> มาอยู่เมืองนอกก็ว่าท่านได้ลืม บ้านเฮาดอกค่ะหาอยู่หากินคือเก่าไหนใส่ ใส่โอ้ยเนาะตาดีเนาะเพิ่นน่ะ
ถ้ามันไม่เหลืองเห็นก็ไม่เห็นเด้อ
ขออนุญาตให้น้องสาวเก็บได้จ้ะ เพิ่นอยากเก็บนะ
แต่คือ
เพิ่นอยากเก็บมีอีกไหม เดี๋ยวหาเก็บตามทางนี่แหละค่ะพี่น้องจ้าเบิ่งแน่ตามทางค่ะ มีความสุข เนาะ
มันมืดแล้วนะมันมองไม่เห็นมันกี่โมงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปหาก่อนจ้ะ นี่ พออีกแล้วอุ๊บสู้ เบิ่งแน่นะเก็บเห็ดดำไปด้วยสู้ นี่ เจอแล้วจ้า อู้ดอกเดียวก็เอาเด้อข่อยกระไดเนาะ เอาค่ะ อันนี้ต้องเอาไปล้างค่ะ โอ้โห ดูสิคะ คือ อือหือ อุ๊ย ขาด โอ้โห สีเหลืองอ๋อยเลย บ่แม่นสีส้มเด้นี่ <laughs> สีเหลืองไหม มันคือสีเหลืองฮือ โอ้ ดังกึดกึดอยู่ โอ้โห ขาน่ะ Ja. Vad sa du? เห็ดดำจ้ะ เห็ดดำขาส้ม นี่ค่ะ ดูขา นี่แบบนี้เอาเป็นลาบแซ่บหลายเด้อ เก็บสดๆไปลวกแล้วลาบเลยจ้ะ ลาบเหมือนลาบหมูน่ะ แซ่บหลายจ้ะ ที่รัก เรียกที่รัก อู้ อันนี้เน่าจ้ะ บ่เอาจ้ะ
Irak, va?
สวยค่ะ โห งามจะงาม ตกแม่ตก โอ้ยเสียงลมเนาะ เสียงลมดังมาก ขาวใหญ่ๆ ขาใหญ่ขายาวค่ะ นี่ดอกซ้ำนี่แหละ ที่เจ๊ต้องการนะจ๊ะเอาไปเฮ็ดลาบเด้อ นี่ดอกจังซี่ ดอกจังซี่มันจังแมน ดอกปานกลางเนาะ โอ้ยผู้ใดว่าเจมาเก็บเห็ด หน่อยก็อย่าว่าเถาะ อันนี้มันกำลังพอกินนะจ๊ะพี่น้อง มันแซ่บหลายเด้อคนที่ว่ามักกินเห็ดย่อมรู้ดีนะจ๊ะ คนที่มักกินเห็ดเนาะ เห็ดดำจังสิย่อมรู้ดีว่าแบบไหนถึงจะอร่อยเด้อจ้า อันนี้บ่แมนเด้อนี่เก็บระวังกันเด้อจ้ะ ใส่ละ เห็ดจังสี่สะก่อน ไปคัดเบิง นี่จ้า เห็ดนี่มันทนความหนาวได้แห้งจ้ะ นี่ แห้งหลาย <laughs> เพีย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดอีกรอบนึงเนาะ งามหลาย อันนี้เก็บไป ดอกนี้เก็บไปจ้า อันนี้เก็บไว้นี่เลยจ้า เบิ่งนะขานะ ใหญ่ๆหนึ่ง ดอกต้นบ่ค่อยยาวเนาะ ป่านี้มันป่าใกล้ ใกล้บ้านเจ้นะจ๊ะทุกท่านจ้ะเดี๋ยวไปเฮ็ด ความสะอาด ส่วนมากเจ้จะไม่ถอนรากเข้าไปจะพยายามหักรากเพิ่นไว้อยู่ในป่าด้วยจ้ะ ว้ายอันนี้บ่ค่อยงามแหม เอา มันบ่ค่อยงามเลยจ้ะ เคลื่อนที่เคลื่อนที่มาทางนี้จ้า เคลื่อนที่จ้ะ เห็ดดอกงามๆดอกกำลังตุ่มๆนะจ๊ะ เก็บดอกน้อยเอาไว้นี่แหละจ้ะ เก็บเอาไว้ทำพันธุ์บ้างเก็บไปบ้างอย่างเงี้ย ผสมผสานกันไปเก็บไว้จ้ะ เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นตะสะอ้อนหลาย เก็บบ่ค่อยถนัดฮือ เคลื่อนที่เคลื่อนที่จ้า อันนี้เจ๊มาเก็บแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะทุกท่าน เดินอยู่เลาะๆริมทาง อันนี้บ่เอาจ้ะ คัดเอาแต่ดอก ขาใหญ่ๆงามๆก่อน บางยานี่เก็บน้อยๆเนาะ ย่านบ่ได้ไหมค่อยก็เลยเก็บไปไหม พี่ขาไหม ปาดไหม อยากได้ขาจังสี่แหล้วเนาะ พี่ อยู่แถวๆนี้ก็เก็บ เต็มตะกร้านี้ก็กลับบ้านได้แล้วจ้ะ บ่ต้องอยู่โดน เก็บรัวๆเลยจ้ะ <laughs> ดูทันไหมจ๊ะทุกท่านจ๋า ดูเจ้เก็บทันบ่ <laughs> เบิ่งบ่ทันก็บอกได้จ้ะเด้อ <laughs> ลางเทื่อก็ฟ้าวเก็บเนาะ เอา ร่วงเบิด อุ้ย อันนี้ก็บ่เอาดอก มาเอาด้านนี้จักหน่อยนี่ ซ่อนอยู่นี่ เพีย ไปค่ะ ไปต่อค่ะ นี่ดอกจังสีมันจะงามพี่น้องจ๋า โอ้ย <laughs> เพีย นี่ดอกจะงาม เบิ่งขาแน่แข็งแรงขนาด ว้าย จัดไปจ้ะ จัดไปเด้อ กบจักหน่อย เพียเป็นโกโก้ อันนั้นบ่เก็บไปจ้ะ เก็บไว้นี่แหละจ้ะ ถ้าไม่ติดลบเนาะ เฮาก็สิได้มาพ้อกันใหม่เด้อ ซุมเจ้า <laughs> คันบ่ติดลบองศาหลายนะ <laughs> โอ้ย พยายามค่อยๆเก็บเนาะ ลางเทื่อมันอยู่เป็นกอใหญ่ๆจังสีมันเก็บยากเด้พี่น้อง เห็นไหม <laughs> อยากฮู้ว่าเขาสิฮ้องจังใดเนาะ <laughs> เอา ค่อยก็เก็บไป พยายามเก็บทีละดอกไหมฮึ เอา เก็บยากหลายไหม เป็นหยุ่มจังสีไหม บ่เก็บซ้ำ <laughs> เป็นกลุ่ม บ่เก็บได้ข่อย <laughs> ก็เก็บดอกเดียว ดอกเดียวเดียวดายจังสีเด้อ เอา ดอกร่วงเลย จะเบิ่งสีเสื้อข่อยแน่เด้อ ผู้ใดก็ได้ เสื้อข่อยสีส้มเด้อ ป๊าดแม่ อู้ อันนี้แก่แล้วแม่ ได้บ่น้อนี่ อู้ ป๊าดแม่เสียง อุ้ย เสียงแม่ อู้ เป็นโกโก้ เอาไปตากไว้พี่น้องจ้า อ่ะ โอ้ยมันสั่นเนาะขามันสั่นโพดโพ โอ้ยข่อยก็เลือกเนาะ เอาเลยเด้อพี่น้องจ้า สิ มันสิเต็มตะกร้าแล้ว ค่อยเก็บยุ่มนี่แล้วค่อยก็สิเมื่อบ้านแล้วล่ะจ้ะ พุ่น เดี๋ยวมันสิดึกดื่นเด้อ เก็บเห็ดหลังเลิกงานพี่น้องจ้ะ ส่วนที่เจ้ตากไป ก็ตากได้แล้วได้หลายอยู่ แต่ว่าเก็บไปตากไว้อีก โอ้ยเนาะ จังสี่แหละงามพี่น้องจ้านี่ แต่มันคือสิหนาวแล้วเนาะ <laughs> เห็ดหนาวพี่น้องจะเคยเห็นบ่เพียเพิ่นหนาวมันสิเป็นจังสี่ มันสิหดหดเอาตัว <laughs> หมูเนื้อไม่เอาบองปะโอนไปประสาทเด้อ ไปประสาทพองขยอม ขยอมโนสวีเดนนะ ทางบ้านเจ้เขาก็ดูเจ้อยู่นะทุกท่านนะ ก็เลยเนี่ย พี่เป็นกอโกอยู่ไหม โอ้ยเจอ ก่อจังเสียข่อยก็กลับเฮือนได้แล้วเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ย เอาสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ขอจบด้วย กอเห็ดกลุ่มนี้แล้วกันเนาะทุกท่านเนาะ เจ๊มีถุงอยู่แต่ว่าเจ๊ว่าพอแล้วเดี๋ยว เจ๊มาเก็บใหม่ดีกว่า มาเก็บเอาใหม่ อาม่ามือหนาเดี๋ยวมันสิดึกดึกเกินเนาะ เพีย เด้อจ้าพี่น้องขอ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เจแน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกท่านที่มารับชมเด้อจ้าเด้อ เพีย โอ้ยเก็บยากไหมฮึ โอ้ไปแล้วได้อจ้า เพีย ได้เต็มตะกร้าพอดีเลยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า